สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องทูนพาพี่สาวมาซื้อโทรศัพท์มาเดินห้างนะพี่น้อง เพิ่นสิเอารุ่นใดก็ยังบ่ฮู้เนาะ มาเบิ่งนำกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่ เอ็มคอเทีย นะ เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นนะมันเจ๊งแล้วพี่น้อง ใช้งานมาจักปีแล้วจำบ่ได้ โอ้โดนเติบเลยพี่น้องจำบ่ได้นี่
ซื้อซื้อในซื้อในซื้อในเอออันลาซาด้า
อ่า ซื้อใน Lazada ราคาจักบาทนะ
สองพันสองพันหกร้อย
สอง อ๋อสองพันหกร้อยแล้วตอนตั้งงบไว้เท่าไหร่จะเอา iPhone บ่
อ๋องบเลย
เอา iPhone <laughs> ตั้งงบไว้จักบาท
เอาหกพัน
ห้าหกพันโอเคไปเดินไปตรง
ไม่เอาไอโฟนหรอกไม่อยากใช้ไอโฟนใช้ไม่เป็น
<laughs> นึกว่าสิเอา iPhone จักอยู่ใส่ละห้างเขาก็นะลองเดินไปตรงนี้เพื่อเจอนะ น้องก็จำบ่ได้ว่าเขาขายอยู่ใส่โทรศัพท์นะ เดินไปก่อน เพราะว่าห้างมันมันทะลุกันหั้นนะเราต้องเดินไปเรื่อยๆเพื่อเราเราเจอร้านโทรศัพท์นะเว้ยเอานี่เอ้ยเอานี่ตอนนั้นนั่งลิฟต์มาขึ้นลิฟต์นะ
อยากได้โทรศัพท์แล้วอยากได้เสื้อ
<laughs> เสื้อผ้างามปะราคาเนาะ
เออซื้อเล็กน้อยโอ้ค่ะ
ราคาหลักร้อยนะ ก็บ่แพงเนาะใช่ปะเฮ้ยนี่เสื้อแบรนด์เนมน่าจะตรงนี้แหละเผลอๆเราอาจจะเจอมาแต่ละเทื่อห้างมันมีสามสี่ห้างนะพี่น้อง มันอันนี้กัน มันติดติดกันนะนะเราก็เลยจำบ่ได้ พาพี่สาวมาขึ้นห้าง ขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นบันไดเลื่อน ตอนแรกอ่ะนี่นี่เขาจะมีประดับเด้ นี่นี่นี่ไว้วงเขาจะมีแต่นี่เขาเอาออกเลย
ใหญ่มากเลย
ฮะ
ใหญ่
ใหญ่บ่ถ้าเริ่มเดินทั่วกว่า อันนี้เดินบ่ทั่วเดินตรงไปข้างหน้าทะลุฝั่งนั้นอีก มันจะมีอีกห้างหนึ่งไปไหมตรงไปตรงไปนะ
ความสวย
มันสุดนี่บ่ขึ้นเทิงอีกก็ได้แหละอันนี้เดี๋ยวนี้มันมีทางออกอยู่ ไปเบิ่งโทรศัพท์อยู่ห้าง แม่นทะลุตรงไป สิขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อนบ่เผื่อว่ามันมีปะเดี๋ยวเวลาจังลงมา เพราะว่ายังบ่เคยขึ้นคือกัน แม่นมันเป็นร้านซัมซุงเข้าไปเลย เข้าไปเบิ่งเลยเพราะนี่ร้านมันสิใหญ่กว่าอยู่หั้นเดะ
เออเอาไป
อ่า ลองถามราคาแล้วเราค่อยไปเบิ่งในร้านอีก ถามรุ่นที่เจ้าอยากได้หั้นแหละ
โอ้ยไอโฟน
แม่นนี่ช็อป iPhone ก็มีนะช็อป Samsung ก็มีนะ อยากได้อะไรก็เลือกเอา
ได้แล้วก็
สรุปแล้วโทรศัพท์ เอ สิบสี่ นะมืดพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งร้านอื่นก่อนว่ามี
ตอนนี้ก็ไปเอา เอห้าสิบ
ถ้าบ่มีฮะ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งร้านข้างล่างนี่ก่อน เผื่อมีเนาะ พี่เจ้าพี่ อันนี้ดีแท็ก อันนี้อิหยังก็คือซื้อแบบซื้อโทรศัพท์บ่ ซื้อโทรศัพท์แล้วสมัครเน็ตอะนะ
เออแบบนี้แหละฉันไม่เชื่อกับพี่นี่นะ
อ่า อ่า แบบนี้มัน มัน ไปดูตรงนั้น ดูวิวพี่น้อง งามบ่ นี่วิวกรุงเทพ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็มาอีก อีกอ่ะตึกหนึ่งนะพี่น้อง สิมาเบิ่งร้านนี้ว่ามีหรือบ่เนาะ เอ สิบสี่ เนาะ
นี่มันก็เหมือนกัน
ได้นี่ถามเขานี่ข้างหน้านี่ โทรศัพท์ ช่องจิตช่องใจเนาะ เงินก็บ่มี <laughs> ช่องจิตช่องใจสิเอาราคา
เครื่องนี้เลย
ราคาถูก ราคาหนึ่งหก เออ เจ็ดพัน
โอโป้
ราคาหนึ่งห้าหกพันนะพี่น้อง
ดูโอโป้ที่จะดู
เออ
ดูดูโอโป้
เลยไปเลยเนาะ ถ่ายตัวเองเบิ่ง เอ้
อืม
<laughs> งามบ่
ยาวมากเลย
ขาวออกหลอก
เออ
<laughs> นี่ราคาอยู่ที่สี่พันเนาะ งบอยู่ที่ห้าพันวันนี้
เบิ่งเบิ่งกล้อง
มีห้าพันเนาะ ตัวนี้จะแพงแน่เนาะ แพงเขาถอย บ่มีเงินซื้อ
มาดู
ตัวนี้จะคมซัด
อันนี้เอออันนี้มันแบบ
ตัวนั้นจะขาวจ้วะ <laughs> ตัวนี้ได้ซะ ในกล้อง เข้าเบิ่ง iPhone พี่น้อง iPhone นะคะ iPhone สิบห้า โอ้ ได้จับแล้ว ได้จับแล้ว แต่ว่ามันเป็นของเขา ขอกดเล่นหน่อยเด้อ เบิ่งกล้องพี่น้อง อือหือ หน้าสดขนาดเลย สวยงามนะ เขาบ่มาให้บริการจักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนก่อนว่ามีหยัง ชั้นสี่อันนี้ อันนี้เขาเอิ้นหยังอะนะพี่วง ตัวหยังอะนะ บ่ฮู้กัน นี่มันเป็นอหยังอะสุดเลยเด้นี่เนาะ เดี๋ยวเราค่อยย่างลง บ่มีหยังละ ไปนี่อ๋อนี่มันเป็นโรงหนัง ชั้นนี้โรงหนังทางนี้ โฮเซ่โรงหนัง นี่เป็นที่จำหน่ายตั๋วโรงหนังนะ โอ้ ใหญ่โต ไปพี่ ฝันแล้วยัง โทรศัพท์บ่ นี่จำหน่ายมือถือน่าเจอห้างนี้
ดูงานผมเหมือนไลน์แมนยังนะ
ไลน์แมน ลำโพงบลูทูธพี่น้อง เครื่องใหญ่ไฟแรงนะ ร้านสรุปแล้วก็มาจบที่ร้านนี้เนาะพี่น้อง จักซื้อร้านหยังละ เป็นภาษาอังกฤษ จ่ายเงินไปที่เรียบร้อย ไปไปนั่งนู่น เดี๋ยวพี่เขาจะเอาโทรศัพท์มา มาเช็คเครื่องให้ตรงนี้ และนั่งนี่ก็ได้ มันสูงไป
เขาถามว่า
ได้จากอย่างนี่ฮะ โอ้มีอันนี้นะ
ฉันซื้อ
อะแดปเตอร์
กันอันนี้ก็ หลายแฮมเธอยังจะจับอยู่
แอม จับบ่ได้บ่วะ ซื้อก็ซื้อแล้ว อันนี้ยังนี่
แอนลอยฟิล์ม
อ๋อเขาแถมให้
อันนี้จะเป็นของแถมนะครับลูกค้า
แถมซื้อ
จะมีเป็นพวก set box ก็จะมีหูฟัง แล้วก็สายชาร์จอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็หูฟังบลูทูธ อันนี้ที่ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับ เป็นอะแดปเตอร์
อันนี้แถมนะ
แถมให้ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นฟิล์มที่ลูกค้าซื้อเพิ่มเติมนะครับ
อันนี้ก็ซื้อเพิ่ม
เดี๋ยวผมรบกวนของ member ลูกค้าหน่อยนะครับ จะเป็น member ที่ลูกค้าออกในนามบริษัท
โอ้โห ได้แล้วนะคะ จากช็อปซัมซุงนะคะ ซัมซุงได้ซัมซุงพี่น้องราคา หกพัน หกพันบ่ หกพันเป๊ะ <laughs> เห็นบ่ ทอนมาแค่สามสิบบาท <laughs> ไปไปลง เมื่อเมื่อหมดเงินละเมื่อ เป็นไดม่วนบ่มาเดินห้าง เงินหมดม่วนบ่
เจ็ดสิบเขาทอนมาให้เจ็ดสิบสามบาท
เจ็ดสิบสามบาท
หมดไปห้า ห้าพัน ห้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้าร้อย
ห้าพันเก้าร้อย เก้าร้อยสี่
ทางไหนทางออกทางไหน ไม่ใช่เปล่านี่เปล่านี่เปล่านี่เปล่า จำทางลงบ่ได้พี่น้อง ไปข้างหน้าบุกห้างอีกแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ห้างแล้วนี่พี่บอลเนี่ยเลี้ยวเนี่ย ใช่ปะ ห้างที่ เขาปิดบ่ <laughs> ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วบ่ยิ้มเลยเงินหมด <laughs>
เรามีแรง
ฮะ น่ะ
เราจะมาก็มีแรง
หนาวบ่ ขนมก็ขายอยู่ไส
อ้าวใคร
ข้างล่างสุดบ่ น่าจะข้างล่างอะเลี้ยวอีก ออกนี่ก็น่าจะออกแล้วเลี้ยวอีกไปด้านล่างสุด สับ งานดอกไม้
หนาวอ่ะ
เขาขายครีมบ่เนี่ย นี่เขาขายขายน้ำหอมบ่อ๋อน้ำหอมเนาะ
อินพัท
เดี๋ยวออกตรงนั้น ออกตรงนั้นแล้วก็เดินไปทางนี้
ได้ขนม
ขนมน่าจะอยู่ใต้ตึกนี้ ไปเบิ่งอยู่นี่กันเพื่อมี
เป็นทุกเป็นทุกนั่นน่ะเด้
ที่ที่ซื้อมื้อนั้นนะ ตอนนี้มาเดินดูข้างล่าง ชั้นล่างมาเบิ่งของกินนะพี่น้อง มันจะมีของกินอยู่ ไปทางนี้ก่อนเหรอไปทางนี้ก่อนแล้วเดินกลับมา ก็ไม่ได้มีอย่างไรไปนี่แล้วก็ค่อยเลี้ยวมานี่ ใครไม่ใช่มีอย่างไรนี่
โอ้ยต่างงาม
ของกินพี่น้องเสื้อผ้า มาเบิ่งน้ำตก บ่น้ำตก นี่ มันเป็นของใช้ ย่างไป ลิฟต์ น้ำตก โอ้ ตึกสูงสุด นี่ฝั่งนี้ บ่มีหยังไปทางนี้เขาขายพวกกระเป๋าเสื้อผ้า กระเป๋าแบบข้าวสารนะพี่น้อง งานมืองานฝีมือ กางเกง ขายดีเด้นี่ อืม ขายดีสำหรับคน มักใส่หั้นนะ ใส่แบบสวยๆ ตะมุงตะมิง นี่เสื้อแขนยาวสวยเนาะ เป็นชุดคู่เลยปะ เบิ้งบุความสูง โหสั้นบนสุดกูยังบ่ได้ไป มันเสื่อมหากันเนาะ
บริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้า
มาวันแรกค่ะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้
บริจาคไหม ยี่สิบบาท
ถ้ามันเป็นเสื้อแขนยาวอะตรงนั้นอ่ะ
อืม
สองร้อย
เบิ่งนะ
ไหม
จักโตอะไรไปเลย เสื้อแบรนด์เขาเอามาขายเด้
ยังไงเขาเขียนไว้อยู่
ไม่เต็
สามร้อย
<laughs> สามร้อย
แต่สวยนะเสื้อ
ซื้อกาว
ไม่อยากได้เหรอ
บ่ไป
ไปค่ะ
ไปสิเอาวะทางพี่ ไปเบิ่งของกิน เลาะเบิ่งของกินว่ามีหรือบ่ แล้วเราก็ค่อยออกแล้วก็เมือ
นอนแบบนั้นที่ว่าอยากได้
<laughs> มามาเลื่อนผูกข้างหน้า แม่น ได้อยู่เทิงนี่ พวกยำยำ
ตังค์หมดแล้วไม่อยากซื้อละ
ได้นี่พวกมาม่าโอเค ไปซะมาช่องใหม่ บ่ชื่อเลยช่องใหม่ อืมพาคน พาคนบ้านนอกเข้ากรุง <laughs> เห็นหยังกะสะออนแต่บ่มีเงินซื้อได้อพี่น้องเอ้ยซื้อโทรศัพท์หมดเลย อ้าวๆยาสีฟันนะสักอันหนึ่ง นี่เอาคอเกตนี่พี่ สามสิบบาทบ่นะเอออันนึงอะเอาไหม
นี่ไงแถมอยู่นี่ตั้งสาม
เกลือบ่
โอ้ซื้อมาบ้านดิ
ร้อยหนึ่งบ่นะร้อยสามสิบเก้าบาท
อยากได้ตัวมันเห็ดแขวขาวหั้นนะ
บ่มีแล้วเนาะ เอาบ่นี่ร้อยสิบบาท
ตัวแบบยังเกมโฆษณา
ไป
อันไหนวะ
บ่เอาบ่สิเอาบ่ บ่เอาก็เลาะเบิ่งซื่อๆเราบ่มีเงิน
ไปดูยาสระผม
เฮ้ทางพี่เลี้ยว
อืมบ่ได้ซื้ออันนี้นะ
ยาบ้วนปากนะ
อุ้ยครีมทาผิว
อืมครีมทาผิว <laughs> เห็นยังกะสะออน
เอาครีมทาผิว ร้อยร้อยกว่าบาท
แม่นร้อยหกสิบ ยานี่ครีมนวดปะ
ไม่ใช่โลชั่น
ครีมนวดป่ะ
กูต้าไอ้นะ ครีมทาผิวเนี่ย
อืมครีมทาผิวปะ
สองร้อยแปดสิบโอ้อยากได้อันนี้มันทำให้ผิว
อ๋อ ไปพอละบ่ต้องอยากได้ดอก พาเมื่ออย่างเดียว เดี๋ยวเงินสิหมด เดี๋ยวบ่มีเงินซื้อกับข้าวได้เดือนนี้
อันนี้แหละ
เอาเอาเดี๋ยวพอละไป
อุ้ย
เห็นอีกแล้ว
แพ็คคู่เอาแพ็คคู่ดีไหมเนี่ย
อ๋อแพ็คคู่ แพ็คคู่ร้อยเจ็ดสิบ อ่าอันนี้จะใหญ่แน่เอาแพ็คคู่หั่นละดีกว่า
แพ็คคู่เหรอ
มันประหยัดตั้งเจ็ดสิบบาทไปได้เขาวะ
เดี๋ยวอ่านเบิ่งคุณภาพมันก่อน เลือกเอา
ตอนนี้ก็สิทางเดินทางกลับเมือบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องโทนด้วยนะ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วบ่ได้หยังเด้อจ้ะเด้อ